สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล วิเคราะห์หวยไทยรัฐงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เด่นบนล่าง 4 กับเลขชุด 2 ตัวคู่โต๊ดบนล่าง 41 81 61 86 56 46 45 84 51 85 ชุด 3 ตัว 781 786 784 785 บนขาดไม่ได้มา 1-2 ตัว 4 8 6 ในงวดวันที่ 16 มิถุนา เลขชุด 2 ตัวคู่โต๊ดบนล่างของวิเคราะห์หวยไทยรัฐ 79 เข้าเป็นคู่โต๊ดของ 3 ตัวบน 9 6 7 นำวิเคราะห์หวยไทยรัฐมาเทียบชนกับบ้านไผ่เมืองพล มีชุดตัวเลขชนกัน 1 ชุดคือ 41 ของบ้านไผ่เมืองพลเป็น 14 นำมาเทียบชนกับลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องมีชุดตัวเลขชนกัน 2 ชุดคือ 61 กับ 51 นำมาเทียบชนกับแม่จำเนียนมีชุดตัวเลขชนกันอยู่ 6 ชุดคือ 41 ของแม่จำเนียนเป็น 14 61 ของแม่จำเนียนเป็น 16 86 ของแม่จำเนียนเป็น 68 84 ของแม่จำเนียนเป็น 48 51 ของแม่จำเนียนเป็น 15 และ 85 ของแม่จำเนียนเป็น 58 นำมาเทียบชนกับแม่ทำเนียนมีชุดตัวเลขชนกัน 3 ชุดคือ 86 ของแม่ทำเนียนเป็น 68 56 ของแม่ทำเนียนเป็น 65 และ 15 นำมาเทียบชนกับโอเคลอตเตอรี่มีชุดตัวเลขที่ชนกันอยู่ 5 ชุดคือ 41 ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 14 61 ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 16 86 ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 68 56 ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 65 และ 51 ของโอเคลอตเตอรี่เป็น 15 นำมาเทียบชนกับเลขประชานิยม มีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุดคือ 81 ของเลขประชานิยมเป็น 18 61 ของเลขประชานิยมเป็น 16 56 และ 85 ของเลขประชานิยมเป็น 58 นำมาเทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขที่ชนกัน 4 ชุดคือ 41 ของเสือตกถังมี 14 ด้วย 81 ของเสือตกถังเป็น 18 61 ของเสือตกถังมีทั้ง 6116 และ 46 นำมาเทียบชนกับเลข 8 ทิศมีชุดตัวเลขชนกัน 6 ชุดคือ 81 ของเลข 8 ทิศเป็น 18 61 ของเลข 8 ทิศเป็น 16 46 45 84 84 ของเลข 8 ทิศเป็น 48 และ 51 ของเลข 8 ทิศเป็น 15 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง be nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ